สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชาวบ้านดงสุดงงเจอป้ายบอกทางซ้ำซ้อนกันหลายจุด เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2563 มีรายงานข่าวว่าที่จังหวัดตากขณะนี้ราษฎรบ้านศรีราชกิโลเมตรที่ 44 ตำบลรวมไทยพัฒนาอำเภอ phopphra จังหวัดตากต่างเกิดอาการงุนงงเมื่อผู้รับเหมาของทางหลวงชนบทจังหวัดตากได้นำป้ายเตือนเส้นทางที่มีสัญลักษณ์ต่างๆไปติดตั้งทับซ้อนกับของเดิมที่ยังอยู่ในสภาพดีและใช้การได้อยู่ เช่นบริเวณศาลากิโลเมตรที่ 44 บ้านคีรีราชตำบลรวมไทยพัฒนาและอีกหลายจุดมีป้ายทับซ้อนเหมือนกันขณะที่อันเก่ายังใช้การได้และชาวบ้านได้ระบุว่าเพิ่งใช้มาประมาณ1ปียังไม่ปรากฏมีสนิมและป้ายดังกล่าวระบุว่าทางหลวงชนบทตก 4007 มีข้อความเขียนหลังป้ายว่าตรวจรับรองโดยสำนักงานทางหลวงชนบทที่ 8 นครสวรรค์กรมทางหลวงชนบทกระทรวงคมนาคมทรัพย์สินของทางราชการห้ามมีไว้ในครอบครองชาวบ้านที่ผ่านไปมาต่างงุนงงและอยากทราบว่าทำไมเจ้าหน้าที่นำป้ายไปติดไว้ซ้อนๆเหมือนกันจุดละ2ป้ายคืออันเก่าและอันใหม่แต่สภาพป้ายไม่แตกต่างกันเพราะอันเก่าก็ยังดูใช้ได้ดีต่างวิจารณ์กันว่าเป็นการใช้งบประมาณสิ้นเปลืองหรือไม่ภาพดังกล่าวชาวบ้าน phopphra โดยสจ.มอเตอร์ไซค์ได้นำภาพลงในโซเชียลทำให้ประชาชนชาวจังหวัดตากให้ความสนใจและต่างวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากล่าสุดนายธงชัยธมถนอมผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทตากออกมาชี้แจงว่ากรณีที่มีสื่อโซเชียลนำเสนอภาพว่ากรมทางหลวงชนบทมีการติดป้ายบอกระยะทางหรือสัญลักษณ์ต่างๆซ้ำซ้อนว่าเป็นป้ายที่ไปติดเพื่อทดแทนป้ายเดิมเก่าที่ตั้งไว้หลายปีแล้วและมีหลายจุดที่ชำรุดลบเลือนรางหรือสีจางไปแล้วซึ่งเป็นงานที่ได้มีการจ้างเหมาที่ผู้รับเหมาจะนำไปติดตั้งเพื่อทดแทนป้ายเก่าหรือป้ายเดิมแต่เผอิญทางผู้รับเหมายังไม่ได้ถอดถอนป้ายเก่าออกและเพิ่งจะติดตั้งใหม่ทำให้ประชาชนได้ถ่ายรูปลงสื่อไปเสียก่อนทั้งนี้แขวงทางหลวงชนบทตากจะได้เร่งดำเนินการเอาป้ายเก่าออกโดยเร็ว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ